สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ เหมือนเดิม ตื่นเช้ามายังมีลมหายใจชีวิตก็ต้องดำเนินต่อไป ดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง อย่างดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ <coughs> ขอกราบขอบคุณ ที่ได้รับไออุ่น การุณจากแฟนเพลง ต้อมแสนชื่นใจ หายวังเวง เมื่อแฟนเพลงให้กำลังใจ น้ำใจไมตรี จากแฟนเพลงทุกทุกที่ ปราณี ลังไหล โอ้โห อย่าเฮา ต้อมขอ ขอบคุณ เฮ้ย ร้องผิดเลยไหมอ้วน ทีหลังอย่าเฮา แค่นี้นะ